กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิดีโอของ Awakening Journey และคุณอยู่ที่นี่กับหยินค่ะ วันนี้หยินเอาแบบทดสอบมาให้ทำเล่นกันอีกแล้ว เป็น Relational Psychology Test นะคะ เป็นแบบทดสอบจิตวิทยา เราจำลองสถานการณ์มา และให้คุณลองคิดว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ คุณจะเลือกอะไร หรือคุณจะทำยังไงในสถานการณ์เหล่านั้น วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ พามาดูต้นไม้กันบ้าง เพราะเข้ากับหัวข้อวันนี้เลยค่ะ แบบทดสอบนี้นะคะ ชื่อแบบทดสอบ Forest ค่ะ วันนี้อินจะไม่ได้ทำเป็นภาพให้ดูนะ เพราะไม่อยากไกด์ทุกคน อยากจะให้ทุกคนลองใช้จินตนาการของตัวคุณเองว่าป่าในรูปแบบของคุณอะมันเป็นยังไง เพราะว่าเราจะพาคุณเข้าป่ากันค่ะวันนี้ แล้วป่าเนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ วันนี้เรามาลองดูกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ จินตนาการก่อนค่ะว่าเรากำลังเดินเข้าไปในป่า ในป่านี้นะคะ คุณเห็นอะไรบ้าง สิ่งเหล่านั้นอะทำให้คุณรู้สึกยังไง แล้วก็ถัดมาค่ะ ต้นไม้เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน เป็นแบบด้านหลังนี้หรือเปล่า หรือเป็นต้นไม้สูงใหญ่ หรือเป็นต้นเล็กๆ ลองจินตนาการดูค่ะ ป่าที่คุณกำลังเดินเข้าไปอยู่เนี่ยมืดหรือสว่าง คิดตามกันไปเรื่อยๆนะ คราวนี้ถัดมาค่ะ เราจะมาดูทางเดินในป่ากัน ข้อแรกนะคะของทางเดินในป่าของคุณ มันเป็นทางเดินที่ทางเดินที่คนมาทำเอาไว้อยู่แล้วหรือเปล่า มันเป็นทางเดินที่เห็นชัดเจนเลยว่านี่คือทางเดินนะ หรือจริงๆแล้วมันไม่มีทางเดินอยู่เลย เป็นป่ารกเลย ภาพที่คุณเห็นในหัวมันเป็นยังไงคะ และทางเดินนั้นน่ะกว้างหรือแคบ ทางเดินในป่าที่คุณคิดภาพเนี่ยมันมีทางแยกหรือมีเส้นทางหลายๆทางหรือเปล่า แล้วเส้นทางเดินมันกว้างหรือมันแคบ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดินสำหรับการเดินป่าที่แบบมีคนใช้อยู่ตลอดเวลา หรือว่าเป็นเส้นทางรกร้าง สุดท้ายค่ะ ทางเดินนี้เป็นทางเดินที่เรียบหรือขรุขระค่ะ และในขณะที่คุณเนี่ยก็เดินทางมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ คุณพบกับหมีหนึ่งตัว อยากให้คุณลองจินตนาการถึงหมีในใจค่ะ ว่าหมีเนี่ยเป็นยังไงสำหรับคุณ มันกำลังทำอะไรอยู่ หมีเห็นคุณหรือไม่ ข้อแรกนะคะ น้องหมีเนี่ยไม่เห็นคุณ หรือข้อถัดมาหมีเห็นคุณนะ แต่มันก็ทำอะไรของมันไป ใช้ชีวิตหมีหมีของมันไป มันไม่ได้เข้ามายุ่งกับเรา อะไรประมาณนี้ ข้อถัดมาค่ะ ข้อสามหมีก็เห็นคุณอีกเช่นกัน แต่มันก็ไม่ได้สนใจอะไรคุณ และข้อสี่นะคะ ข้อสี่เนี่ยหมีก็เห็นคุณ แล้วมันก็ทำท่าเหมือนกำลังจะคำรามใส่คุณเลยแหละ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือหมีเนี่ยกำลังพุ่งตรงเข้ามาหาคุณเลย แต่ยังไงเนี่ยทางเดินนี้ก็เป็นทางเดินที่คุณต้องเดินต่อไป เมื่อคุณยังต้องเดินอยู่ในทางเดินนี้อยู่นะ แล้วคุณพบกับหมีเนี่ย คุณจะคิดอย่างไรคะ ข้อหนึ่ง คุณก็คิดว่า เฮ้ย มันก็น่ารักดีนะ แล้วก็คิดว่ารับมันมาเลี้ยงเลยดีไหม ข้อสองนะคะ ก็คือไม่ต้องมาสนใจมันแล้วก็เดินผ่านไป เพราะยังไงฉันก็ต้องผ่านไปทางนี้อยู่ดี ข้อสามค่ะ คุณจะเลือกทางที่อ้อมไม่ต้องไปปะทะกับหมีตัวนี้ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือเลือกที่จะเดินย้อนหลังกลับไป แล้วก็หาที่ซ่อนค่ะ หรือ ข้อที่ห้าค่ะ คุณก็ตัดสินใจสู้กับหมีเลย แล้วคุณก็จะชนะมันด้วยนะ ข้อที่หกค่ะ คุณก็ตัดสินใจต่อสู้กับหมีเช่นเดียวกัน แต่คุณก็ได้รับบาดแผลฉกรรจ์มาเลยแหละ หรือข้อสุดท้ายค่ะ ผิดทุกข้อไม่มีข้อไหนเลยที่อยู่ในความคิดของคุณในตอนนี้ สถานการณ์สุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็เดินต่อไปในป่าค่ะพบว่าเอ๊ะ ตัวเองเหยียบอะไรเข้าก็ก้มลงไปมองดูนะคะ คุณพบกับกุญแจดอกหนึ่งค่ะ คุณลองอธิบายหรือคิดภาพกุญแจดอกนี้ในหัวดูนะคะ ว่ากุญแจดอกนี้ลักษณะเป็นยังไงบ้าง แล้วคุณคิดว่ากุญแจดอกนี้มันจะไขอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะ ลองมาดูว่าสิ่งที่คุณเลือกบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ มาเฉลยกันแล้วนะ เป็นยังไงบ้างป่าของทุกคน เต็มไปด้วยต้นไม้ เป็นพุ่มไม้เตี้ยๆ หรือเป็นต้นไม้สูงๆ ลองมาดูกันนะคะ ว่าความหมายของป่าเนี่ยหมายความว่าอะไร การอธิบายถึงป่านะคะ เป็นการอธิบายถึงความรู้สึกของคุณในตอนที่คุณเติบโตมาจากวัยเด็กค่ะ ถ้าป่าของคุณนะคะ มีกระรอกวิ่งเล่นหรือมีสัตว์ต่างๆเนี่ยกำลังใช้ชีวิตของมันอย่างสนุกสนาน แสดงว่าคุณมองว่าโลกของคุณในวัยเด็กอะค่ะ เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย และบรรดาต้นไม้กับแสงสว่างในป่าเนี่ยถึงความสัมพันธ์ที่คุณมีกับผู้ใหญ่ในชีวิตของคุณค่ะ รวมถึงอิทธิพลที่พวกเขามีกับคุณ ยิ่งต้นไม้สูงใหญ่เท่าไหร่นะคะ ยิ่งแสดงถึงการมีอิทธิพลของผู้ใหญ่ที่มีในชีวิตคุณค่ะ พวกเขามีอิทธิพลกับคุณมากน้อยแค่ไหน อย่างคุณพ่อคุณแม่ หรือญาติพี่น้องเขามีอิทธิพลมากน้อยกับคุณมากแค่ไหนขึ้นอยู่กับความสูงของต้นไม้เลยค่ะ และแสงสว่างที่ส่องอยู่ในป่าเนี่ยยิ่งมากยิ่งหมายถึงความรู้สึกของอิสระ ความรู้สึกของการที่คุณจะทำอะไรก็ได้ตามที่ใจคุณต้องการนะ คุณไม่ได้ถูกควบคุมจากผู้ใหญ่มากนัก หรือคุณไม่ได้ถูกบังคับให้อยู่ในกรอบกฎระเบียบมากนัก ยิ่งถ้าป่ามืดครึ้มมากเท่าไหร่นะ ยิ่งแสดงถึงว่าคุณตกอยู่ในสถานการณ์ตอนเด็กเนี่ย ก็คือจะเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเครียด หรือค่อนข้างที่คุณจะต้องแบกรับความรู้สึกมากๆเลยในตอนช่วงวัยเด็กค่ะและข้อถัดมานะคะ เส้นทางค่ะ เส้นทางเนี่ยหมายถึงการเติบโตในช่วงวัยรุ่นของคุณ เส้นทางที่ชัดเจนนะคะ หมายถึงในช่วงวัยรุ่นของคุณเนี่ย ถ้าสมมุติคุณบอกว่าเส้นทางเดินในป่าของคุณเนี่ยชัดเจน มันหมายถึงคุณได้เตรียมตัวในการเป็นวัยรุ่นอย่างเต็มที่ คุณสามารถรับมือจัดการกับสถานการณ์ต่างๆในช่วงวัยรุ่นได้อย่างดีค่ะ ยิ่งเส้นทางนั้นชัดเจนมากเท่าไหร่ ยิ่งแสดงถึงการรับมือจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นมากเท่านั้น การรับมือกับความท้าทายหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะ รวมถึงการได้รับความสำเร็จด้วยนะ แต่ถ้าเส้นทางของคุณค่ะ เป็นเส้นทางที่มองเห็นได้ยากหรือรกชัด หมายถึงการที่คุณไม่ได้เตรียมตัวในการรับมือจัดการสถานการณ์ต่างๆในการเป็นวัยรุ่นของคุณ รวมถึงอาจจะเกิดบางสถานการณ์ขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกงุนงง แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีกับชีวิตในช่วงวัยนั้นนะ เส้นทางเดินที่หลากหลายนะคะ หมายถึงตัวเลือกที่มันมีเข้ามาในช่วงวัยรุ่นนะ มันอาจจะมีหลายทางเดินหลายทางเลือกที่คุณต้องเลือกเดินเลย หรือบางทีถ้ามันมีหลายเส้นทางมากๆเนี่ยค่ะ ถึงการที่คุณก็เกิดความสับสนค่ะ คุณไม่รู้ว่าจะต้องเลือกอะไรดี มันสับสนวุ่นวายไปหมดในช่วงชีวิตวัยรุ่นของคุณ ถ้าเส้นทางเดินของคุณนะคะ เป็นเส้นทางเดินที่ไม่รกรุงรังเลย หรือเป็นเส้นทางเดินที่ชัดเจนและสะอาดสะอ้านนะคะ หมายถึงคุณจะไม่ค่อยรู้สึกโดดเดี่ยวในช่วงชีวิตวัยรุ่นของคุณค่ะ คุณจะเต็มไปด้วยเพื่อน หรือไม่รู้สึกว่าถูกแปลกแยกออกจากสังคมเพื่อนหรือครอบครัวค่ะ และ อุปสรรคนะคะ หรือเส้นทางที่มันขรุขระ หรือถ้าสมมติคุณเจอเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินเลย หมายถึงคุณรู้สึกว่าในช่วงวัยรุ่นของคุณเนี่ยการประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นไปได้ยากเลย ถ้าเส้นทางของคุณไม่ราบรื่นนะ ค่อนข้างมีอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของคุณได้ค่ะ ก้อนหินมากแค่ไหนนะคะ หมายถึงช่วงวัยรุ่นเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคมากเลย ในการที่คุณจะบรรลุเป้าหมายของคุณ แล้วมาถึงน้องหมีนะคะ น้องหมีเนี่ยเป็นตัวแทนของปัญหาค่ะ และวิธีการที่คุณจะจัดการกับมัน ถ้าหมีที่คุณเจอเนี่ยในความคิดของคุณเนี่ยเป็นหมีแบบน่ารักหรือหมีที่ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรนะคะ แสดงว่าเวลาที่คุณเจอปัญหาเนี่ยค่ะ คุณไม่ค่อยมีความเครียดเท่าไหร่ คุณก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหานะ แล้วก็ก้าวข้ามมันไป และยิ่งคุณเห็นน้องหมีเนี่ยดูน่ากลัวหรือตัวใหญ่ขึ้นมากแค่ไหนนะคะ แปลว่าปัญหาของคุณที่คุณกำลังรับมือจัดการอยู่ตอนนี้ค่ะ มันใหญ่ตามขนาดตัวหมีเลยนะ หรือว่าความเครียดหรือความท้าทายของโอกาสที่เข้ามาหาคุณนะคะ คนที่เครียดมากเนี่ยจะยิ่งจินตนาการถึงหมีที่ตัวใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมและดุร้ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ วิธีการที่คุณจัดการกับหมีค่ะ ถ้าหมีเนี่ยไม่เห็นคุณแปลว่าในชีวิตประจำวันนะคะ คุณไม่ใช่เป็นคนที่เจอกับเรื่องเครียดมากนัก หรือเจอกับเรื่องที่กังวลใจมากนัก เวลาที่คุณเจอปัญหาเนี่ยคุณจะโฟกัสไปที่ทางแก้ หรือทางออกการหาทางแก้ไขปัญหามากกว่าค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าหมีเนี่ยเห็นคุณนะคะ แต่เขาเป็นหมีตัวเล็กๆ แล้วก็กำลังเล่นทำอะไรของเขาไปเนี่ยไม่ได้สนใจคุณเนี่ยแปลว่าคุณก็อาจจะมีความเครียดความกังวลอยู่บ้างในชีวิตประจำวันค่ะ คุณไม่ได้เครียดถึงขนาดที่ส่งผลกระทบกับจิตใจ แต่ถ้าหมีเนี่ยกำลังที่จะทำท่าข่มขู่คุณ หรือว่ากำลังที่จะเปลี่ยนทิศทางเนี่ยเดินเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องการการผ่อนคลายความเครียดเลยล่ะในตอนนี้คุณอาจจะต้องการวันหยุด คุณอาจจะต้องไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนใจบ้างออกจากสถานการณ์ความเครียดนั้นบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ความเครียดมันเริ่มคุกคามคุณแล้วล่ะ หรือมันเริ่มทำให้คุณอยู่ในระดับที่มันไม่เฮลตี้หรือมันไม่ดีต่อสุขภาพใจของคุณแล้ว และสถานการณ์จำลองถัดมานะคะ คือหลังจากที่คุณพบหมีแล้วเนี่ยคุณจะเดินต่อไปคุณจะทำยังไง หมายถึงการที่คุณจะรับมือจัดการกับปัญหายังรวมถึงการตัดสินใจของคุณด้วยนะ ถ้าคุณเลือกเดินต่อไปโดยที่ไม่สนใจหมีนะคะ ก็คือคุณไม่ได้ให้ความสนใจมากนักนะคะ กับปัญหา คุณก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับมันโดยที่ไม่ได้เอาใจไปโฟกัสกับปัญหามากนัก และคุณไม่ถูกความเครียดเข้าครอบงำค่ะ และถ้าคุณเลือกที่จะรับหมีมาเลี้ยงเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ของคุณนะคะ คือคุณมีวิธีการในการรับมือกับปัญหาได้อย่างดีเลยแหละ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นวิธีการที่ดีต่อใจของคุณด้วยนะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเดินอ้อมหรือหลีกเลี่ยงหรือถอยหลังเนี่ย คุณก็รับมือกับปัญหาในแบบที่คุณไม่อยากจะเผชิญหน้ากับมันค่ะ หรือถ้าสมมติคุณเลือกจะเดินอ้อมเนี่ย คุณเลือกทางลัดในการแก้ปัญหามากกว่า คุณจะไม่ คุณจะไม่แก้ปัญหาโดยการเผชิญหน้ากับมันตรงๆนะ หรือการที่คุณหนีหลบไปซ่อนก่อนเนี่ยคุณก็จะเลือกที่จะให้ปัญหามันคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเอง และคุณก็จะอยู่เฉยๆก่อน คุณเป็นคนที่พุ่งตรงเข้าไปจัดการกับปัญหาต่อสู้กับหมีเลย เช่นเดียวกันค่ะ คุณก็จะเป็นคนที่จัดการกับปัญหาแบบในภาคปฏิบัติเลยอะลงไปลุยเลยจัดการมันเอาให้มันจบอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเด็ดขาดและข้อสุดท้ายนะคะ กุญแจค่ะ กุญแจเนี่ยเป็นตัวแทนของระดับความต้องการในความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือความโดดเด่น หรือเป้าหมายในการทำงานของคุณนะคะ ถ้าภาพลักษณ์ของกุญแจที่คุณเห็นในจินตนาการคุณเนี่ยยิ่งมันหรูหรามีการตกแต่งมากมายเท่าไหร่ หรือมันดูเป็นอะไรที่แปลกหรือแตกต่างมากๆเนี่ยยิ่งบ่งบอกว่าคุณต้องการงานที่ค่อนข้างจะโดดเด่น เป็นที่จดจำของผู้คนหรือสร้างความแตกต่างมากมาย หรือเป็นงานที่ค่อนข้างพิเศษค่ะ แต่ถ้าเป็นกุญแจธรรมดาทั่วไปดูเรียบๆดูเหมือนเป็นกุญแจที่เห็นทั่วๆไปเนี่ย ก็จะบ่งบอกได้ว่าคุณต้องการงานที่ทำได้เรื่อยๆ สบายๆ แล้วก็ค่อนข้างที่เป็นงานที่ทำได้ในระยะยาวนะ และฟังก์ชันของกุญแจค่ะ กุญแจนี้เอาไปไขอะไรได้ ถ้าเป็นเป็นกุญแจที่เอาไว้ไขสิ่งของธรรมดาทั่วไปอย่างล็อกเกอร์หรือประตูบ้าน หรือรถแสดงถึงความหมายในความต้องการของสำเร็จในอาชีพการงานหรือฐานะความร่ำรวยนะคะ คุณก็ต้องการเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละว่าเออคุณก็จะมีบ้านมีรถความสมบูรณ์ในแบบที่คนทั่วๆไปเขาอยากมีกัน แต่ถ้ากุญแจของคุณนะคะ เป็นกุญแจไขปราสาทหรือไขวังไขสถานที่ที่มันดูยิ่งใหญ่เนี่ยแสดงว่าเป้าหมายในการทำงานของคุณคุณอยากมีอำนาจค่ะ แต่ถ้ากุญแจของคุณค่ะเป็นกุญแจไขหีบสมบัติ หรือไขสมบัติ หรือเป็นกุญแจที่ซ่อนสมบัติเนี่ยหมายความว่าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความร่ำรวยเงินทองค่ะ และถ้ากุญแจของคุณนะคะ เป็นกุญแจไขไดอารี่หรือเป็นกุญแจไขล็อกเก็ตนะคะ เป้าหมายการทำงานของคุณคือการเติมเต็มผู้คนค่ะ แต่ถ้ากุญแจเป็นกุญแจสู่โลกเวทมนต์เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างคาดหวังสูงเลยนะ คาดหวังค่อนข้างเกินจริงในเป้าหมายการทำงานของคุณค่ะ คุณอาจจะมองว่าแบบโอ้คุณมีความทะเยอทะยานมากในการประสบความสำเร็จของสายอาชีพหรืองานของคุณค่ะ แต่ถ้ากุญแจนั้นนะคะ เป็นกุญแจที่ดูเล็กดูไม่ค่อยมีค่า หรือเป็นกุญแจที่ถูกใช้งานมาจนเก่า แสดงว่าคุณรู้สึกว่างานของคุณในตอนนี้มันไม่เติมเต็มคุณ คุณรู้สึกว่า ถูกเอารัดเอาเปรียบหรือได้ผลตอบแทนที่มันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะรู้สึกในแง่ร้ายกับงานของคุณหรือเป้าหมายของคุณความสำเร็จของคุณในตอนนี้อยู่นะ หรือถ้าสุดท้ายนะคะ กุญแจนี้สามารถเปิดได้หลายอย่างมากเลยเป็นกุญแจเหมือน master key ที่ไขได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าคุณยังไม่ได้ค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงของการทำงานของคุณนะคะ คุณยังไม่ค้นพบว่าคุณอยากทำอะไรจริง ๆ หรืออะไรคือความสำเร็จในรูปแบบที่คุณต้องการ หรือคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะคุณจะทำงานอะไร มีอะไรที่คุณอยากทำถ้าคุณไม่รู้ว่ากุญแจเนี้ยมันจะเปิดอะไรได้ ยังคิดไม่ออกว่ามันจะเปิดอะไรได้นะ แปลว่าคุณก็ยังไม่ชัดเจนกับเป้าหมายในการทำงานหรือในสาขาอาชีพที่คุณอยากทำหวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะมีประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนได้รับรู้ในวิธีการที่เราจัดการกับปัญหา หรือมองหา เป้าหมายในอนาคตนะคะทำให้เราได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นว่าเอ๊ะเราอยากทำอะไรหรือเราอยากเป็นอะไรหรือเรารับมือจัดการกับปัญหายังไงเพื่อที่เราจะได้ยกระดับมันให้ดีขึ้นหรือชัดเจนขึ้นในชีวิตเรานะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาติดตามกันกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะบ๊ายบาย